ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์โครงการฝึกอบรมที่น่าสนใจจากมูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครองค่ะ โดยมูลนิธิวิจัยเปิดรับสมัครคัดเลือกบุคคลเข้ารับการอบรมหลักสูตรกฎหมายปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองที่ได้รับการรับรองจากกสป.แล้วรุ่นที่ สิบหก ค่ะ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
มาต่อกันที่โครงการอบรมหลักสูตรกระบวนการยุติธรรมทางปกครองกับการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งจะจัดการอบรมระหว่างวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สี่ วัน ณ โรงแรมโนโวเทลระยองสตาร์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยมีค่าลงทะเบียนการอบรม เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ไม่รวมค่าที่พักค่ะ ผู้สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และสามารถสอบถามรายละเอียดของโครงการอบรมทั้งสองโครงการข้างต้น ได้ที่มูลนิธิวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมทางปกครอง โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ถึง สี่ และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับกระแสข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองจากกรณีการร้องเรียนการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ตำบลมิตรภาพ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมค่ะ โดยทนายเดชากิติสิทธิยานันท์ ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายผู้ร้องเรียนได้เปิดเผยว่า ทางอำเภอได้สอบสวนผู้ที่ถูกร้องเรียนจนเสร็จสิ้น และส่งรายงานเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเพื่อพิจารณา หากตัดสินว่าผิดจริง จะสอบถามไปยังผู้ร้องเรียนว่าพอใจในคำตัดสินหรือไม่ หากไม่เป็นที่พอใจ ก็จะรวบรวมหลักฐานยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองตามกฎหมายต่อไปค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้ เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ หรืออคราวมาฝากกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ไหนที่จะให้คำตอบได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครอง ที่ไหนที่รวบรวมความรู้ที่หลากหลาย มีสไตล์และทันสมัย ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออ คลาวด์ คือคำตอบสำหรับคุณ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเข้าถึงองค์ความรู้ของศาลปกครอง ผ่านการเรียน ดู รู้ ค้น ด้วยตนเองได้ง่ายๆ ทุกที่ ทุกเวลา และไม่มีค่าใช้จ่ายกับ ออ คลาวด์ ภายใน ออ คลาวด์ คุณจะได้พบกับ ระบบเรียนออนไลน์ ระบบดูถ่ายทอดสด ระบบสื่อการเรียนรู้ ระบบค้นรายการหนังสือ และระบบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ครบทุกองค์ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง สามารถเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ ออคราว ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และแอปพลิเคชัน โดยค้นหาคำว่า ออคราว หรือศูนย์การเรียนรู้ได้ทาง Play Store และ App Store ศูนย์การเรียนรู้ศาลปกครองออนไลน์ ออคราว เพราะกฎหมายปกครองเกี่ยวข้องกับทุกคน